สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำหน้าดุดุกันแล้วมาหามะขามกินกันนะคะ อันนี้คือมะขามอ่อนนะคะ ไปหามาเลยจ้า หลังจากนั้นเอามาล้างน้ำทำความสะอาดเลยนะคะ เนื่องจากว่าเราก็ล้างสิ่งสกปรกออกไปนะคะ แล้วก็มาทำเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆแล้วหลังจากนั้นเราก็เอามาโขลกเลยนะคะ ระหว่างนั้นนะคะ ก็มาเติมเครื่องปรุงเลยจ้า ผงชูรสนะคะ แล้วก็ ข้าวคั่ว พริกป่นนะคะ ใส่พริกป่นลงอีกนะคะ เพิ่มความเผ็ดนะคะ น้ำตาลใส่ลงไปเลยค่ะเยอะๆเลย เพราะว่าตำมะขามต้องหวาน หลังจากนั้นใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้า แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำปลาร้าจุกๆเลยจ้า ระหว่างที่รอเราก็เอาฟักทองของเราไปอบนะคะ เพื่อความคลีนของเรานะคะ หลังจากนั้นคนเลยจ้าตำตำตำเลยนะคะ ตำให้เข้ากันเลยจ้า พอเราตำเสร็จนะคะ เราก็เอามาตักใส่จานลายสวยๆมินิมอลมินิมอลของเราเลยจ้า น่ากินอยู่นะ อันนี้เราไม่ต้องทำเยอะก็ได้นะคะ เดี๋ยวท้องเสียนะคะ แล้วเอากุ้งแห้งไปวางเลยจ้า เลิศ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 ทีเดียวเลยล่ะ หลังจากนั้นนะคะ เอามากินจ้า รสชาติให้ 10 เต็ม 10 เลยจ้า อันนี้โชว์ความมินิมอลของเรานะคะ อยากอวด แล้วหลังจากนั้นฟักทองที่เราอบก็ได้แล้วจ้าหน้าตา ถือว่าใช้ได้เลยล่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอามาวางเลยจ้ะ เป็นชิ้นเรียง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 กันเลยนะคะ โอ้โห น่ากินอยู่นะ เลิศเชียว เต็ม10แหละ